สพทพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานในพิธีเปิดและกล่าวบรรยายพิเศษ การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษาระยะที่ 1 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-19 ธันวาคม 2564 ในรูปแบบออนไลน์ พร้อมด้วยดร.อนันต์ พันนึก ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ
ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2547 มาตรา 19 วงเล็บ 4 และมาตรา 80 บัญญัติให้มีการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ เจตคติที่ดี คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ที่เหมาะสม ในการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา หน่วยพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร นำโดยนายวรรณสิทธิ์ คำเพราะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ประธานหน่วยพัฒนา ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ดำเนินการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 หน่วยพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร จึงได้จัดการอบรมพัฒนาด้วยรูปแบบออนไลน์ โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบ Zoom Application โดยแบ่งการพัฒนาออกเป็น 3 ระยะ ได้แก่ ระยะที่ 1 การเสริมสร้างสมรรถนะของผู้อำนวยการสถานศึกษา Competency ระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 ธันวาคม 2564 ระยะที่ 2 การเรียนรู้สภาพจริง Authentic Learning ระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 ธันวาคม 2564 และระยะที่ 3 การจัดทำและนำเสนอแผนกลยุทธ์พัฒนาการศึกษาในสถานศึกษา Strategy Formulation ระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 มกราคม 2565 เมื่อดำเนินการอบรมครบ 3 ระยะ มีผู้ผ่านการพัฒนาจำนวนทั้งสิ้น 375 คน แยกเป็นชาย 206 คน หญิง 169 คน มีผู้สละสิทธิ์ในการอบรมครั้งนี้ 23 คน โดยแบ่งผู้เข้ารับการอบรมพัฒนาเป็น 21 กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มประถมศึกษาจำนวน 16 กลุ่ม และกลุ่มมัธยมศึกษาจำนวน 5 กลุ่ม หน่วยพัฒนาได้จัดอบรมให้ผู้ที่ผ่านการพัฒนาก่อนแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นผู้มีความรู้ ทักษะ เจตคติที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพที่เหมาะสมกับคุณลักษณะของผู้บริหารยุคใหม่ มีภาวะผู้นำทางวิชาการที่โดดเด่น เป็นนักบริหารจัดการที่ยึดหลักธรรมาภิบาล ในอันที่จะส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่ราชการเกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และความก้าวหน้าแก่ทางราชการต่อไป